สำหรับวิดีโอชุดนี้ครับ จะเป็นวิดีโอจำลองก่อนนะครับ ที่สำหรับดูเรื่องของแอนิเมชันในการตัดนะครับ เดี๋ยวรอทำวิดีโอดีๆอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับโดยเทคนิคในส่วนตัวของผมนะครับ ก็จะตัดส่วนปลาย distal part นะครับ นิดหนึ่งครับ ทำให้ส่วนปลายของ transverse carpal ligament นั้นแยกเป็นรูปตัว V ครับ หลังจากตัดตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำให้เกิดช่องร่องที่เห็นได้ง่ายขึ้น รวมถึงต่อไปผมก็จะตัดความหนาของ ที ซี แอล นะครับ เเป็นแนวยาวนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นแนวที่เกิดขึ้นอันที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจะเห็นเป็นสีสี สีสีฟ้านะครับผมจะตัดเป็นร่อง ร่องนี้ก็จะประมาณสักครึ่งหนึ่งของความความอาจจะประมาณหนึ่งในสามหรือหนึ่งในสองหรือครึ่งหนึ่งนะครับของความหนาของ ที ซี แอล ด้วยจุดประสงค์สองอย่างครับ คือการที่เราทำร่องแบบนี้ทำให้เกิดแนวในการตัดที่ง่ายและ smooth อันที่สองคือในบางรายที่เป็น severe compression มีความหนาของ ที ซี แอล ที่ค่อนข้างหนามากทำให้เวลาเราการใช้มีด ในการตัดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะยากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่ากระทั่ง special knife เองเนี่ยก็อาจจะมีความยากในกรณีที่มันหนามาก ซึ่ง special knife เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้ไม่มีความหนาที่มากเกินไป เพราะว่าเราต้องการที่ปากที่มีความแคบเพื่อไม่ให้ที่ median nerve นั้นเข้ามา รบกวนเราได้ ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นข้อดีเป็น special design ที่ต่างจากในระบบอื่นครับ ที่ลักษณะของปากของตัว special knife นี่ในระบบอื่นนั้นหนามากเกินไปครับ เกินความจำเป็นทำให้อาจจะมีโอกาสที่ median nerve เข้ามาระบบของอันนี้นะครับ special knife อันนี้เนี่ยถูกออกแบบมาโดยที่มีการป้องกันไม่ให้เกิดมี structure อื่น ๆ ที่จะเข้ามาอยู่ในบริเวณของที่ตัดได้ เพราะนั้นก็จะเป็นลักษณะของ transverse carpal ligament เป็นหลักอย่างเดียวครับ แต่ต้องช่วยเขานิดนึงครับ ในบางเคสที่มีความหนาที่เยอะเกินไป ควรจะต้อง เอ่อถ้าส่วนตัวของผมจะแนะนำว่าควรต้องทำทำร่องไว้ทุกเคสนะครับ เพื่อให้ง่ายด้วยครับ แล้วก็ไม่หนักเกินไปครับ ถัดมานะครับ ทิปอันถัดมาคือผมจะใช้ Freer ครับ ในการที่จะเลาะเข้าไปด้านล่างนิดนึงครับเลาะเข้าไปด้านล่างนิดนึง การที่ใช้ Freer ที่ถูกดีไซน์มาพร้อมกับมีดอันนั้นนะครับ เราก็จะช่วยเลาะ fibrosis adhesion ออกจาก nerve ได้ ในบางเคสอาจจะไม่มี บางเคสอาจจะมี แต่โดยทั่วไปทำเป็น routine ก็จะดีครับทำให้เราสบายใจในการที่เราจะ ก่อนที่เราจะตัด นะครับ ตอนช่วงที่ตัดด้วย Special Knife นะครับ ก็คือเราก็จะเห็นว่าร่องในการที่จะตัดนั้นถูกสร้างขึ้นไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วเราก็ approach เข้าไปตามแนวร่องนั้นเลยครับ พอถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะดันได้อย่างสบาย คือถ้าเกิดเราตัดมีทำร่องของ transverse carpal ligament ไว้ได้อย่างได้อย่างดีนะครับทำให้เวลาตอน ดันของ transverse อุปกรณ์ตัว special knife อันนี้นะครับ จนสุดทางเนี่ยมันจะง่ายแล้วก็ smooth มากเลยครับ พอตอนจนสุดทางสังเกตได้ยังไงบ้าง เราก็จะเห็นว่า resistance ที่เกิดขึ้นนั้นน้อยลงไป อันที่สองคือว่าที่บริเวณของตัวปลายอุปกรณ์นั้นก็จะมาอยู่ที่บริเวณของ wrist crease พอดีนะครับ เราก็สามารถที่คลำได้ตรงส่วนปลายนั้นครับ ก็